4นิสัยที่ต้องเลิกและคุณจะสร้างตัวไวที่สุดค่ะ นิสัยที่1คือรักสบายเกินไป ใช้ชีวิตสบายๆไม่ป้องกันอันตรายใดๆ รู้ทั้งรู้ว่าโลกใบนี้นะคะ มีแต่ความไม่แน่นอน ก็มีรถแล้วนี่ มีบ้านแล้วนี่ มีเงินเดือนใช้ จะต้องไปดิ้นรนขวนขวายไปทำไม ก็ทำเหมือนที่เคยทำรู้เท่าที่เคยรู้ก็ได้ ก็เลยหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่อ่านไม่เรียนไม่รู้ยังทำอะไรแบบเดิมๆ และเมื่อถึงเวลาที่โลกเปลี่ยนไป เขาถึงกลายเป็นคนเก่าที่โลกใบใหม่ไม่มีใครต้องการ นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสบายกลายเป็นความประมาท ความสบายจะกลายเป็นเพชฌฆาตทำลายความก้าวหน้าของคุณ เพราะทำให้คุณหยุดการพัฒนาตัวเองค่ะ และข้อที่2ไม่เก็บไม่ออม คนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรามักสอนอยู่เสมอว่าการเก็บหอมรอมริบเป็นเรื่องที่ทุกคนควรที่จะทำเคยได้ยินไหมคะคำพูดที่ว่ามีเงินก็ใช้ใช้ไปตายไปก็เอาไปไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ก็ไม่ได้จริงทั้งหมด เพราะเวลาตายไปใครก็เอาเงินไปใช้ไม่ได้ ถ้าเงินมันหมดแล้วยังไม่ตายล่ะ จะอยู่กันได้ยังไง จริงไหมคะอย่าใช้ชีวิตของเราอยู่ด้วยความเสี่ยง ด้วยการใช้จ่ายแบบไม่คิดจะเก็บหอมรอมริบเลยนะคะ เพราะความไม่แน่นอนของชีวิตเราค่ะ เพราะความเจ็บป่วย เพราะอุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บหรือตกงาน หรือค่าใช้จ่ายที่เราไม่คาดคิดทั้งหลาย มันอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ เวลามีเงินก็รู้จักเก็บออมไว้บ้าง เล็กๆน้อยๆก็ยังดีค่ะ เพราะการมีเงินเก็บไว้ เวลาที่เราเกิดปัญหา เวลาที่เราล้มลงกระแทกพื้น มันก็ไม่แรงเท่าไหร่ พอที่จะทรงตัวขึ้นมาใหม่ ยืนใหม่ได้ไม่ยาก เงินดูเหมือนจะ ไม่สำคัญ ตอนที่เรามี ตอนที่เราใช้ แต่มันจะสำคัญมากมายเลยนะคะ ตอนที่เราจะใช้ แต่มันกลับไม่มีค่ะ และนิสัยที่3คือใช้ชีวิตแบบไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองอะไร มีชีวิตทั้งทีนะคะ ก็ควรใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ เหมือนกับโฆษณาที่เขาบอกว่าชีวิตเราใช้ซะ ถ้าอยากจะหาตัวตนว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรได้ เขาบอกว่าให้ลองทำดู จะได้รู้ว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบ ชอบเล่นดนตรีไหม ชอบเล่นกีฬาไหม ลองหางานอดิเรกที่ชอบ หรือโรงเรียนวิชาที่ใช่ที่เราสามารถได้ความรู้และความก้าวหน้า แต่ถ้าลองสิ่งที่มันผิดกฎหมาย เช่นไปลองเสพยาบ้าง ไปทะเลาะวิวาทบ้าง ไปแข่งรถบนถนนบ้าง บางครั้งค่ะ พอได้ลองแล้วเนี่ยชีวิตทั้งชีวิตค่ะ มันจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เช่น ถ้าติดยาแล้วเลิกไม่ได้ เกิดหลอนยาขึ้นมาฆ่าพ่อฆ่าแม่มีข่าวเยอะแยะมากมายหรือทำผิดกฎหมายก็ได้ใช้ชีวิตจริงๆค่ะแต่ได้ไปใช้ชีวิตในคุกในตารางแทนหลงทางก็ยังมีเวลาย้อนกลับมาใหม่ได้แต่ถ้าหลงผิดชีวิตอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตลอดเลยนะคะและนิสัยที่4นิสัยเป็นทาสของอารมณ์นิสัยนี้นะคะอันตรายมากๆปรับคนประเภทที่ไวไฟอารมณ์ร้อนใครทำอะไรให้ไม่พอใจนิดนึงปล่อยผ่านไม่ได้เลยปล่อยวางไม่เป็นต้องเอาคืนตลอดเวลา แบบนี้บอกเลยนะคะว่าอันตรายมากๆเพราะเป็นคนที่อารมณ์เดือดได้ง่ายจุดติดได้ง่ายแล้วจะอยู่กันยังไงเพราะโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรได้อย่างใจเราวันดีคืนดีนะคะก็มีคนขับรถปาดหน้ามีคนคอยพูดจาไม่เข้าหูมีคนที่มันไม่รู้ไม่ชี้พวกที่มันไม่มีน้ำใจซึ่งไม่อาจจะถูกใจเราไปได้ทั้งหมดแต่ถ้าเราเป็นคนที่โกรธ เป็นต้องใส่ไม่พอใจเป็นต้องด่า หรือการใช้กำลังตัดสินปัญหาผลลัพธ์ที่ตามมาต้องมีการบาดเจ็บต้องมีล้มตายหรืออาจจะเป็นคดีความขึ้นก็ได้คนที่เป็นทาสของอารมณ์นะพี่หญิงบอกเลยค่ะว่าอันตรายมากคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ย่อมไม่มีสิทธิ์ควบคุมชะตาชีวิตของใครเลยนะคะดังนั้นวันนี้เราลอง checklist ดูนะว่าเรามีนิสัย4อย่างนี้ไหมถ้ามีรีบเลิกเถอะค่ะเพราะพี่หญิงเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณยังคงนิสัยแบบนี้อยู่ชีวิตนี้ทั้งชีวิตของคุณจะไม่ก้าวหน้าและที่สำคัญอาจทำให้คนที่คุณรักหรือคนที่รักคุณเป็นทุกข์ด้วยก็ได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ